เหตุการณ์นี้ เบื้องต้นตำรวจนะคะอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ปกครองแล้วก็ผู้ก่อเหตุค่ะในขณะที่นายกรัฐมนตรีรวมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะก็ลงพื้นที่ด้วยเช่นกันค่ะคุณ คำคุณบุญนาคนะคะยมนาคนะคะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ไปติดตามรายงานจากในพื้นที่ค่ะ
ครับหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างสยามพารากอนเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับขณะนี้ก็ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับว่าตำรวจสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้ออกมายืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสองคนนะครับเป็นหญิงชาวจีนหนึ่งคนและชายชาวเมียนมาอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับจะต้องถูกนำตัวผู้ก่อเหตุนะครับไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันร่วมกับสหวิชาชีพนะครับเพราะว่าทางผู้ก่อเหตุนั้นยังเป็นเยาวชนครับ ครับโดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังเข้าพบหลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนานกว่า สี่ ชั่วโมงโดยเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้ก่อเหตุไม่สามารถให้การได้เนื่องจากมีประวัติการรักษาทางจิตเวชที่โรงพยาบาลราชวิถีและพบว่ามีการขาดยารักษาไม่ได้รับประทานยาตามที่แพทย์กำหนดนะครับขณะนี้ไม่สามารถให้รายละเอียดเรื่องของประวัติครอบครัวผู้ก่อเหตุได้รวมถึงแรงจูงใจที่ใช้ในการก่อเหตุเพื่อไม่ให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบในสังคม ส่วนสถานที่เกิดเหตุนะครับการตรวจสอบเบื้องต้นเป็นการไล่ก่อเหตุตั้งแต่บริเวณชั้น เอ็ม ไล่ไปจนถึงชั้น สาม ซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเข้าควบคุมสถานการณ์ได้และเข้าพื้นที่ได้ภายใน ห้า นาทีก่อนที่จะสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุในเวลาต่อมา ทางนี้นะครับทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลก็ได้ขอชื่นชมทางศูนย์การค้าที่ได้ใช้ยุทธวิธีในการฝึกอบรมทำให้สามารถเอาตัวรอดและหาที่กำบังให้กับประชาชนที่อยู่ภายในห้างให้เกิดความปลอดภัยในขณะเกิดเหตุได้และบริหารจัดการทุกอย่างได้อย่างรวดเร็ว ส่วนลำดับในการก่อเหตุนะครับในขณะนี้ยังต้องมีการรวบรวมรายละเอียดอย่างต่อเนื่องและอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ที่ชัดเจนโดยจะให้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้รายละเอียดในภายหลังครับ ส่วนอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเป็นอาวุธที่เรียกว่าแบงก์กันหรือโมเดลอาวุธปืนที่ถูกดัดแปลงมาจากการใช้ จากกระสุนแบงก์กันนะครับมาเป็นกระสุนจริง แหล่งที่มาของปืนนะครับรวมถึงนำอาวุธเข้าไปในห้างสรรพสินค้าได้อย่างไรขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ ครับผู้เสียชีวิตนะครับพบว่าเสียชีวิตบริเวณชั้น จี นะครับเป็นหญิงเป็นเป็นหญิงชาวจีนส่วนผู้ที่ถูกยิงอีกหนึ่งคนเป็นชายชาวเมียนมายังไม่ทราบว่าถูกยิงที่ชั้นไหน และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจในเวลาต่อมาส่วนตัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีหลังก่อเหตุได้หลบหนีขึ้นไปบริเวณชั้น สาม ของห้างสรรพสินค้าเพราะถูกเจ้าหน้าที่กดดันจึงพังประตูโรงแรมรบขออภัยครับจึงพังประตูทางเข้าล็อบบี้โรงแรมก่อนจะถูกตำรวจกดดันและยอมมอบตัวในเวลาต่อมาซึ่งขณะนี้ครับตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันเพื่อทำการสอบปากคำโดยจะประสานทางสหวิชาชีพเข้าร่วมสอบปากคำด้วยเนื่องจากผู้ก่อเหตุนะครับยังเป็นเยาวชนและขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุให้เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยครับแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ส่วนการสร้างความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวนะครับ เกี่ยวให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนเนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับยืนยันว่าตำรวจทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันดูแลรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวรวมถึงนายกรัฐมนตรีครับก็ได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยโดยได้กำชับเรื่องของมาตรการความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นสำคัญกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับ ครับท่านผู้ชมครับมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าทางนายกรัฐมนตรีนั้นหลังจากที่เดินทางออกจากที่เกิดเหตุที่ห้างสรรพสินค้าพารากอนแล้วก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อได้ไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บที่เข้ามาเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดครับ
ขอบคุณคุณคำคูณค่ะ